สวัสดีค่ะ งานหุ่นโชว์หน้าร้านหุ่นไลฟ์สดมีเก็บปลายทางนะคะ มีอะไหล่สีเงินสีทองแล้วก็แขนไม้ค่ะ ฐานบางฐานหนาฐานแฉกค่ะ มีเรทราคาส่งนะคะ 10 ตัวขึ้นไปค่ะ ตอนนี้งานฐานหนาจัดโปรนะคะ หัวเงินหัวทอง ตัวละ 4,800 ค่ะ ลดเหลือตัวละ 4,500 ค่ะ ตัวฐานบางจัดโปรค่ะ หัวเงินหัวทอง ตัวละ 3,690 ค่ะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ มีเก็บปลายทางค่ะ เปิดโค้ดส่งด่วน EMS ค่ะ หากอยู่กรุงเทพปริมณฑลสามารถจะส่ง Messenger ได้ค่ะ หรือจะรับสินค้าเองได้ค่ะ เปิดส่งของ 9 โมงค่ะ ถึง 5 โมงเย็นค่ะ หากนอกเวลารบกวนนัดกับทางแอดมินอีกทีหนึ่งค่ะ สอบถามทักข้อความหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ขอเรทราคาส่งได้ค่ะ จัดโปร 15 ตัวส่งฟรีเฉพาะเขตกรุงเทพค่ะ สินค้าก็จะมีหุ่นมีหลายรุ่นให้เลือกนะคะ สไตล์เกาหลี สไตล์เวียดนาม รุ่นเบสิก สินค้าพร้อมส่งทุกรุ่นค่ะ งานมีล้อก็จะมีเป็นล้อสีทองค่ะ ถ้าเป็นรุ่นนี้พร้อมส่ง ฐานหนาสีเงินสีทองแบบเหลี่ยมแบบกลม แล้วก็จะมีฐานสีดำด้วยค่ะ สินค้าพร้อมส่งทุกรุ่นนะคะ ทักขอเลือกแบบกับทางแอดมินได้ค่ะ หุ่นก็จะมีหลายแบบหลายรุ่นให้เลือก สินค้าพร้อมส่งทุกรุ่นค่ะ